สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับมื้อนี้ก็สอครับมาร้านประจำครับร้านไผ่ไส้นี่นะครับ มีช่องเพิ่นด้วยครับ ผมร้านครับ นี่แหละครับร้านครับ หน้าหอยเปลือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับ ขอไปติดตามเพิ่นได้นะครับเด้อเพิ่นขายลาบขายก้อยครับ ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับ นายฮ้อยครับครับยายนง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมกะสิมาอุดหนุนประจำครับ มากินมายามประจำครับผม
ครับผมครับ ครับยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับครับผม
ครับ ครับ
ครับ
กับเมนูอาหารกับอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม นี่แหละครับลาบก้อยซอยแซ่ครับเนื้อสดๆใหม่ๆครับผมต้มขมต้มใส่ปอด นี่ครับ เมื่ออาจจะสั่นจังน้อยนะครับว่าเอาขากล้องมาครับผมพี่สาวครับ เปิดร้านอยู่ซอยคุ้มเก่ายี่สิบเจ็ดนะครับ ผมมาเยี่ยมมายามกันเลยครับ
ต้มแซ่บจ้า
ครับ บริการเป็นกันเองครับผมนะครับ
อ่ะตอนนี้กำลังปรุงแล้วจ้ะ
ครับแซ่บๆพันเฮ้าครับผม
ต้มขมเนาะ
ครับต้มขมครับผม
จ้ะ
สุดยอดเลยครับ
ชั่น
นี่นะครับผมต้มขมครับ
ตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
ก็ไข่นะ
หอม
เอาตะไคร้วะ
อืม
อ่ะ
ไข่ใบมะกรูดข่าจ้ะเพียเพียยายน้องต้มไปละจ้ะ
อืม
บริษัทใจต้องดีสักปรุงไปก่อนยังไข่ซี่จ้ะผงนัวจักหน่อย กินเผ็ดได้ปะ
ได้ครับได้
อ่าจัดไปค่ะ
เผ็ดๆรสจัดเลยครับ
ไปจ้า
โอ้เป็นไงครับผมยอดครับ
มาแล้วครับผม
นี่แหละครับผม อันนี้ก็คือก้อยขมครับผม
รอยห่างรอยเลือดว่าสันว่า
ก้อยหางร้อยเลือดครับของ
จ้า
แซ่บเริ่มมา
ครับแซ่บๆขมๆครับผม ครับวิธีบ้านเฮา
เดี๋ยว อ่าอันนี้เนื้อนี่เป็นเนื้อ
อันนี้เนื้อเสือจ้า
เนื้อเสือครับผม
ครับ
จ้า
มีตับมีเครื่องในมีทุกอย่าง จัดให้เต็มพิกัดครับผม
อันนี้ตับจ้า
เดี๋ยวให้เพิ่นหั่นแป๊บนึงครับผม
สามสิบจีบจ้ะ
อ่ามีสามสิบกีบน้ำ
อันนี้เนื้อไอช่อนจ้ะ
เนื้อไอช่อน
งามครับผม
เนื้อบ่ติดมันจ้ะ
เนื้อตัวนี้ติดไฟ
ครับ
ติดบ่เหนียวแซ่บเนื้อตัวนี้ เนื้อเสือก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
จอดเลยครับผม นี่นะครับผม
เอาละอื
พริกหอมๆครับ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเลยครับผม
จัดเต็มจ้ะ
มักเผ็ดตับใด
สุดยอดเลยครับ
จ้ะ
รสจัดๆเลยครับผม
เอา
ผม
เอาเอาจัดเลยบ่ผมผมเลยมา
ครับผมสุดยอดเลยครับ
จ้ะ
มาที่ไหนก็บ่ผิดหวังครับ ร้านไอ้ไส้พี่สาว ครับฝากด้วยนะครับเด้อครับผม หอมๆแซ่บๆครับอาหารบ้านเฮา
เกลือจักหน่อยกัน ขาดบ่ได้คือผงนัวจ้ะ
ครับ
อ่าใส่จักหน่อย เลือดจัดเต็มเลยจ้ะ
ครับผม
กินได้มันบ่ไล่เลือด
ได้ครับผม
อ่าไล่เลือด
ครับ
อืม
หอมทะลุหน้าจอเลยครับผม ขอบหัวหอมๆพริกขัวไม่ไหม้ครับผม
อ่าสามเกลือครับ
สามเกลือข่าตะไคร้ เอ้ยตะไคร้ใบมะกรูดผักชี
เรียบร้อยยังคุณแม่
โอ้ครับผม
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอด
โอ้สุดยอดเลยครับผม ครับ ครับ หลังจากที่ได้ก้อยมาแล้วครับไปซื้อร้านแน่หอยครับผม ก้อยคุ้มๆครับผมเนี่ย ก้อยแล้วเลือดเนี่ยครับ ต้มแซ่บๆครับผม ต้มคุ้มๆแซ่บ เป็นร้านประจำครับผมไปหาอ้ายไส้เพิ่นครับ นี่ครับแก้วเพียห้องเนี่ยขมๆเลยครับผมมาครับ จวดจัดฟาดบึ้มเลยครับผม ครับแก้ว ก้อย ผู้ใดบ่กินก็ นี่นะครับเด้ออันนี้ก็เป็นวิธีอีสานของบ้านเราครับ ครับมาครับ ขอบคุณมากครับ จมพึ่งได้ครับ สุดยอดครับ แซ่บมาก สุดยอดเลยครับ กินยำไหนว่าผิดหวังครับร้านไอ้ไส้เพิ่น ไปติดตามเพิ่นได้เด้อครับเด้อครับ ร้านเอ่อช่องเพิ่น นายฮ้อยเผือกวิถีสามัญเฮาครับครับเขาไปติดตามไปเป็นกำลังใจกันเลยครับ ครับ สุดยอดครับ น้ำไม่ต้อง ครับก้อยของผม โอ้ครับมื้อนี้แซ่บครับ กะสมีแหละครับผมกะนี่ครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับช่วง กักตัวอยู่ ในกรุงเทพครับ การกินอยู่การกินก็ง่ายๆแบบนี้ครับวิถีสามัญเฮา ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเด้อ กับหมู่ใดมาแถวๆคุ้มเก่ามาแถว ถนนสุวินทวงศ์ครับเขามา กินมาสั่งแต่ว่าตอนนี้มันก็ นั่งกินบ่ได้ครับ ก็ฝากร้านอ้ายเพิ่นครับ นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับ เข้าไปเบิ่งในช่องเพิ่นได้ครับ ติดตามให้กำลังใจครับ สวัสดีครับครับนี่สวัสดีครับ